เอาเริ่มค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์สวัสดี เอฟ ซี ครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นคลิปการกินข้าวค่ะ อันเมื่อกี้นี่ครูพันกินอิ่มแล้วปฏินี้ครูฤทธิ์กินค่ะ เปลี่ยนกัน ขออนุญาตเด้อค่ะ เด้อนั่งบ่ค่อยสุภาพปานใดตามสภาพเด้อค่ะอยู่เถียงนา เอ่อพ่อเอาข้าวอีกไหมพ่อ พ่อไม่เอาใช่ไหม พ่อกินข้าวแซ่บค่ะเมื่อเนี่ยมากินข้าวอยู่หนาเราเราแซ่บหลายท่านว่ากับข้าวก็บ่มีหยังหรอกค่ะมีไอ้ ส้มบะกอกับหนึ่งปลาแล้วก็ปลาย่างค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพปลาก็เอามาแต่หนานั่นแหละค่ะ เมื่อนี้พ่อบอกว่ากินข้าวแซ่บว่าท่านว่า แต่เราไม่อยากกินปลาเรากินดูแล้ว เราก็เลยกินส้มตำ ส้มตำก็เก็บจากข้างต้นเทียงนานี่แหละค่ะ แซ่บหลาย ไอ้ตำเมื่อนี้ก็บ่มีไอ้บ่มีบักเขือเทศแล้วค่ะ แต่ว่าหักแซ่บ ตามสภาพบ้านนาเฮานี่แหละค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องครูพันตุลากัน กำลังใจให้ครูพันตุลากัน คุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันตุลากันค่ะ ลมก็แห้งแห้งพี่น้อง แห้งไร พัดว่าสัน เจ้าที่เจ้าทางเบาๆในเด้อลมก็ได้ อันนี้ข้างๆก็ที่เป็นกระตาค่ะ ข้างๆก็เป็นกระตา ลูกเขยกับพ่อเฒ่ากินข้าวน้ำกันค่ะ คุณฤทธิ์เราไม่ค่อยหิวปานไหนเพราะว่าเราว่าเราหาก็ได้กินบาง ที่ห้าโมงนะเขาเศร้าเราอะ เราก็เลยบ่ค่อยหิวปานใด อันนี้ก็กินเป็นหมู่พอ กินเป็นหมู่พอค่ะ ลมวอยๆแล้วหน้าหนาวมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวมาแล้ว ทายทำให้เห็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงเด้อค่ะของครอบครัวครูพันตุลากัน พี่น้องพี่น้องเบิ้งอาหาร ส้มตำฝีมือครูพันค่ะผักก็เก็บมาจากสวนอยู่นาเฮาค่ะแล้วก็ไอ้ หนึ่งปลากับปลาปิ้งเมื่อเช้านี่แล้วค่ะปลาจากสระอยู่ไอ้ สวนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วค่ะ แซ่บทำนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ อาหารครบหาหมู่ค่ะบักกอนี่ก็มีสารมีวิตามินประโยชน์หลายอย่าง บักกอบักหนาวบักพริกน้ำปูน้ำปลา แล้วก็ผัก โปรตีนก็ได้จากปลาด้วยค่ะเมื่อเนี่ยโปรตีนจากปลาเพราะนั่นนะขวดน้ำหนูเปิดไว้ให้แล้ว พี่เรศเอาน้ำให้พ่อเนี่ย อ่า เอาเลยพ่อเอาเลย กินเลยค่ะ น้ำสะอาด โอเค กินแบบบ้านๆเขาค่ะ วงพันก็คือจังที่บ่ ค่อยสบายปานใดเพราะว่าอัน นอนลังเที่ยก็ บ่ห่มผ้าลืม ก็เลยคือจังที่เป็นไข้หวัด แต่บ่เป็นหรอกค่ะ เพราะว่าได้ออกกำลังกายอยู่ กินส้มมะกอซิหรอก กินส้มมะกอแล้วมันคือเป็นหวัด ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน คุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันก็ถ่ายทอดในเรื่องสามประเด็นหลักนะคะสามประเด็นหลักประเด็นแรกก็คือในเรื่องของอ่าเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ของครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ พอมีพออยู่พอกินของครอบครัวครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ถ้าทายไปแล้วเห็นเท้าก็ที่บ่ค่อยสุภาพปานใดก็ต้องขออภัยเพราะว่าเขาอยู่แบบบ้านนอก อยู่แบบชีวิตชาวไร่ชาวนาเขาค่ะ ในบ้านๆก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆอาถ้าเห็นว่าวิธีการดำรงชีวิตเขากินแบบพอเพียง แต่ว่าเขากะ เขากะเอ่อ กินอาหารครบห้าหมู่อยู่เลยค่ะ มีโปรตีนมี ผักวิตามินทุกอย่างเดี๋ยว ครูฤทธิ์กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะที่ฝานบะกอ ผลไม้เอาบะกอให้พ่อกินจักหน่อย อ่าเดี๋ยวครูฤทธิ์ กินข้าวจากเขากันเด้อค่ะเด้อ แซ่บพี่น้อง ขนาดไอ้เนี่ย บ่มีมะเขือเทศเด้อค่ะเนี่ย คุ้มพันนะตำแบบง่ายๆเนี่ยบ่มีมะเขือเทศแซ่บ แซ่บเฉยเลยพอกับว่าแซ่บ พอกับว่าไม่ได้กินหลายมื้อแล้วตำส้มมะกอสั้นแล้วอะ แซ่บบ่พี่เล็ก <laughs> แซ่บ <laughs> ข้าวเต็มปากเลย <laughs> กินผักเยอะๆม้วนไส้ม้วนไส้ ผักมาจากให้นาเฮาแล้วค่ะ เมื่อวานนี่แหละที่ครูพันกับครูฤทธิ์ไปเก็บอ่ะ เก็บส่วนปลาดอกปลาจ้อยส่วนน้องสาว บ่ได้ซื้อเลยค่ะ ไปหาเก็บเอา เมื่อวานนี่ก็ไปเก็บไอ้บักนี่ยังบักเขือพวงนะบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งเนาะ เก็บบักเขือพวงไว้จะเอาไปกินสักแก้วสั้นเพราะว่าเดี๋ยวแมลงเพิ่นเอาใส่อ้อมไก่แซ่บแซ่บ เมื่อนี้ยิไปหาเก็บอีกอยู่ค่ำๆพุ่นละค่ะ อ่าเมื่อนี้ถ่าย ถ่ายคลิปแล้วก็อยู่กับพ่อก่อนอยู่เถียงนาเย็นๆนี่แหละค่ะพ่อกับดิสานกับตา เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง พอเรากินข้าวอิ่มแล้วเราบ่พักบ่เสาเด้แล้วก็ไปสานของเราต่ออีก พ่องามชมชื่นน่ะเป็นคนที่ ขยัน อดทนมุ่งมั่นในการทำงานมีความวิริยะอุตสาหะ ครูพันธ์ก็ได้แบบอย่างจากคุณพ่อง่ามชมชื่น คุณแม่แช่มชมชื่นแหละค่ะในเรื่องของความอดทนความวิริยะอุตสาหะทำอะไรทำด้วยใจ ทำอย่างจริงจังด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายในการทำงาน แล้วก็จะทำงานประสบความสำเร็จนะคะที่ครูพันธ์ส่งผลให้ครูพันธ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะก็จังว่าเป็นจังบุญจังคุณนะคะสาธุขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณ อะไรพี่ฤทธิ์ แซ่บดิพี่ฤทธิ์ ปาดพี่ฤทธิ์กินในเบิง <laughs> คำบางไงเลย ทีแรกเราเล่นโตได้ว่าโอ๊ย บ่ค่อยหิวปานใดว่าซั่นว่าพอได้มากินส้มตำฝีมือครูพันธุ์เป็นไดบัดนี้ปาด คุยใส่คำใหญ่ๆรถ <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายอาหารพื้นบ้าน บ่ต้องมีอหย่างไรก็แซ่บแล้วค่ะ และเป็นอาหารที่ย่อยง่ายด้วย อาหารสุขภาพค่ะพืชผักสวนครัว หาปูหาปลาในไร่ในนาเฮานี่ละ แล้วก็บ่ต้องได้ซื้อ ได้หาอยู่หาในไร่ในนาเฮาในสวนเอ่อเศรษฐกิจพอเพียง ไร่นาสวนผสม อยากกินปลาก็ว่าเอา อยากกินไก่ก็จับจากในเล้า ไข่ก็ไข่ไก่ก็มีค่ะออกไข่ซุมื้อได้กินพร้อมได้ขายพร้อมเด้อค่ะไข่ไก่ ไข่ไก่หลานสาวครูภาวินีครูวิโรจน์ขายแผงละร้อยยี่สิบบาทค่ะ พี่น้องก็มาซื้อบางแท้ก็ออกประทันไข่ก็ได้ ได้จองเอา ก็แบ่งปันพี่น้องไปกินน้ำค่ะจริงๆแล้วไอ้ อยู่น้ำตลาดกับแพงนะคะไข่ไก่ตั้งร้อยห้าสิบแต่ว่าครูภาวินีขายนี่ก็หลานสาวขายก็ร้อยยี่สิบบาทก็เป็นการแบ่งปันให้ ญาติพี่น้องเนาะเพิ่นได้เอาไปอยู่ไปกินบ่ต้องขายให้เพิ่นแพงไง เพิ่นก็ เอ่อดีอกดีใจพี่น้องก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันให้กับเอ่อพี่น้องที่ที่ไม่ค่อยเอ่อมี เอ่อเงินเยอะนะคะก็สามารถที่จะซื้อกินได้ อะไรครับ เผ็ดกินน้ำอ่ากินน้ำ เผ็ดบ่ท่านว่าบัดเนี่ยป๊าดใส่บักพริกบ่หลายเด้ เออใส่บักพริกบ่หลายแต่ว่าเผ็ดสั้นว่าเออ พี่ฤทธิ์ไอเดี๋ยวปอกมะละกอหน่อยไหนมะละกอสุกอยู่ไหน มะละกอสุกอะ อยู่ไหน เออปอกปอกให้พ่อกินสักเป็นวิตามินหน่อยอ่ะ พี่น้องเบิ้งบะกอเนี่ย บะกอน้อยนี่แหละที่เป็นไอ้ผลไม้เคียงอะค่ะเนี่ย เอาปอกเลยพี่ฤทธิ์อะ วิตามินนี่ค่ะหน่วยน้อยๆนี่ค่ะก็สามารถกินได้ปอกเลยค่ะ มีบ่มีดอะอะมีด ปอกบะกอ อ่ะพี่ฤทธิ์ปอกเลยนี่มีดอะ อ่าแม่บอกว่าอันเนี้ยมีดอันเนี้ยเขา ปอกเลยค่ะปอกกินแก้เผ็ด เผ็ดไรจี ตายแล้วสามีคุมพัน เออปอกปอกกอต่อเลยจ้ะ ปอกต่อเดี๋ยวอุ้นที่ไปเก็บล็อกผ้าเขาอ่ะพี่ปอกปอกกอก่อน จ้า เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูจัดการเดี๋ยวหนูให้พี่ฤทธิ์ปอกมะละกอก่อน เดี๋ยวหนูไปเก็บผ้าเขา ลมก็แห้งแห้งพี่น้อง นี่ค่ะปะกอหน่วยนี่แหละค่ะเป็นไอ อ่าผลไม้เที่ยง เอาใส่รถลูกพี่ฤทธิ์ไอ โอ้ขอขอโทษขออภัยด้วยค่ะเอิ้นพี่ฤทธิ์หลังเที่ยก็เอิ้นลูกได้ติดมากับนักเรียน เว้ากับนักเรียนเนี่ยลูกกับแม่ด้วยค่ะ ติดมาฮอดสามีเลยปะเนี่ย ปาดเบิ้งเบิ้งปาดพี่น้องมาเบิ้งพอ ปาดเป็นตาแซ่บจังคะ เนี่ยบะกอต้นนี้เนี่ยต้นข่างเชียงนาคุ้มพันเนี่ย ฟานเราให้พ่อกินแก้เผ็ดนะ เนี่ยค่ะผลไม้เขาก็กิน บะกอสุกนี่แหละ ก็ต้องได้ไปซื้อก็ต้องเสียเงินเลยค่ะเพราะว่าอยู่หนาเขามีอยู่แล้ว ผลหมากรากไม้มีละมุดนะค่ะ มีละมุดมีน้อยนา ลำไยก็ หากก็เป็นหน่วยมั้งแล้วก็กล้วยค่ะผลไม้ในหนาคุ้มพันนะ ในครอบครัวคุ้มพันมีมะละกอสุก น้อยนามีละมุดมีลำไย มีลำไยแล้วก็ทุเรียน ทุเรียนเทศแล้วก็ทุเรียนบ้านนี่กำลังกำลัง กำลังงามอยู่ ยังไม่ทันได้กินค่ะทุเรียนก็หลงละไว้หลายอยู่ แล้วก็บักหนาวค่ะบักหนาว บักหนาวขนุน บักหนาวบ่เป็นผลไม้แล้วล่ะเนาะบักหนาวเป็นผัก ก็ที่มีบักมี่ขนุนค่ะขนุน ได้กินตลอดปีแหละ นี่ค่ะ เออใส่จานให้พ่อสวยพ่อจากน้อย บ่มีอย่างแล้วประกอบสุก หวานบ่เนาะ หวานอยู่แล้วเนาะพี่ฤทธิ์ โอเค นั่นเห็นไหมเออเอาใส่เอาแกนออกให้พ่อจากน้อยนึง ให้พ่อกินแก้เผ็ด พ่อวิตามินพ่อ พ่อเดี๋ยวหนูไปเก็บค่ะเดี๋ยวหนูไปเก็บเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหนูที่ไปเก็บล่างเอง จ้ะ พ่อก็ดีว่าคือนานมาเก็บแท่นอผักเข่าด้วยมา เดี๋ยวเด้อค่ะพ่อจากน้อยแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเอาผลไม้ให้พ่อกินก่อน ไหนมาชิมมึงจากน้อยดูพี่พี่เอาตอนใหญ่ๆเลยจับกัดเลย แบบบ้านๆเขาเออนะเอาให้พ่อกินนะ หวานพ่อพ่อ พ่อกินมาก่อนสุกก่อน อืมหวาน พี่เอาให้พ่อเนี่ย หวาน อร่อย
นะ
พ่อ
นะกิน อันนี้
พ่อ
มะละกอ
พ่อ กินก่อนกินก่อนพ่อกินก่อนแซ่บพ่อกินให้ เอฟ ซี เบิ้งนะ เออจับจับแฮนเลยพ่อนั่นแหละจับกัดเลย กินแบบบ้านๆเขาเด้อค่ะเด้อบ่ได้ใส่ส้อมใส่หยังดอก แซ่บบ่พ่อหวานบ่ หวานบ่ พูดน่ะหวานแซ่บ แซ่บบ่คุริศ แซ่บบ่ <laughs> ผลไม้ผลไม้กลางวันวันนี้มีมะละกอสุกเด้อค่ะหน่วยน้อยๆแต่หวานขนาด
ก็อันนี้หวานอยู่แล้ว
อืม หวาน เนี่ยพี่น้อง ของหวานวันนี้ เออผลไม้ผลไม้ วิตามินค่ะ วิตามินขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องครูอำพันธ์ตุลากันแล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูอำพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ